ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับ เอฟ ซี มื้อนี้พ่อแต้มก็สิพามาเบิ่งเลข สรุปเลขที่พ่อแต้มได้ไปเอามากับครูบาอาจารย์ หลายๆสำนักเนาะครับเนาะ ครับก่อนจะไปเบิ่งพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณทุกคนนะครับเด้อ เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มก็สิพามาเบิ่งสรุป เลขทุกสำนักเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มจะเริ่มจากเลข เลขแม่ยายทีเนาะครับเนาะเมื่อวานนี้พ่อแต้มก็ได้ไปเอา โค้งสุดท้ายมา โค้งสุดท้ายมากับปรากฏว่ามีแต่หลักแปดนี่ครับ เอฟ ซี เนาะหลักแปดแล้วเนี่ยหนักแปด แต่ว่าตัวนี้พ่อแต้มตัดออกไปแล้วนี่ ครับ มันก็เลยแปดหกแปดสามแปดศูนย์แปดหนึ่ง นี่ก็ซุ่มนี่ก็ เจ็ดศูนย์ศูนย์หกศูนย์สามหกสามสี่หกนะครับเนาะนี่คือเลขแม่ยายทีเนาะครับเนาะ แต่ว่าพ่อแต้มเนี่ยไปหาแล้วเราเน้นตะลักแปดนี่หลายว่าซั่นเนาะว่า ตัว เอฟ ซี ก็เบิ่งไว้เนาะครับเนาะพ่อแต้มก็สิเบิ่งไว้อันสำนักใดเขาสำนักใดหลุด สำนักใดเขาพ่อแต้มก็สิไปติดตามมาให้อีกเนาะครับเนาะครับ แล้วมาเรียกพ่อพ่อวิไสครับ เอฟ ซี พ่อวิไสโค้งสุดท้าย พ่ออันนี้เราว่าบ่บ่ต้องเอาก็ได้ซุมนี้ อ่า เราเน้นนี่ครับนี่ จะมีศูนย์สามศูนย์หก เดี๋ยวพอเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งครับคือศูนย์ห้า ครับ นี่คือเลขพ่อวิไสเนาะครับเนาะเลขพ่อวิไสงวดก่อนเราก็เข้า ศูนย์เจ็ดตรงๆเลย ครับ นี่เลขปลาหน่วยนะครับเลขปลาหน่วยวันที่หนึ่งกรกฎาคมเราให้วิ่ง เจ็ดกับแปด มีห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกแปด หกเจ็ดหนึ่งแปดห้าแปดศูนย์แปดนาะครับเนาะ เลขปลาหน่วยเป็นเลขบนล่างนะครับเด้อ เอฟ ซี บนล่างนะครับเนาะครับก็เลขบ่หลายหาง เอาพอแต้มไปพาไปไว้อย่างน้อยนะครับเนาะ เอฟ ซี อันนี้คือเลขพ่อมงคลนะครับ เอฟ ซี เลขพ่อมงคลงวดก่อนกับเขาทั้งบนทั้งล่างนะครับเลขเด่นเล่ากับให้หนึ่งกับสองเราเน้นที่หนึ่งเนาะครับเนาะนี่ จับคู่ก็มีหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งห้าหนึ่งแต่พอเราเน้นให้เจ็ดหนึ่งกับแปดหนึ่ง กับโตน้ำเด้อครับเด้อ เอฟ ซี พอเราบอกนะครับเนาะตกกันตัวร่องกันสี่นะครับ นี่คือเลขล่าง เลขล่างพอเราก็เน้นให้ศูนย์สามกับเก้าสาม นะครับมีหลายตัวอยู่หาเก้าหาศูนย์หกเก้ายังเสียอันนี้ก็ตกกันตัวร่องเรานะครับเนาะ ครับเบิ่งไว้ครับเอฟ ซี เนาะมักตัวใดก็เอาคงไปพิจารณาเบิ่งโค้งสุดท้ายแล้วมื้อนี้วันที่สามสิบแล้วนะครับเนาะ ครับ นี่เลขปู ปูเจ็ดสองนะครับเนาะ ปูเจ็ดสองเลข อันนี้เราพอเตรียมเน้นๆอยู่ตรงตรงเลขอันนี้เพิ่นนี่เลขสูตรเพิ่นนี่นะครับแต่เพิ่นก็ได้มาจับมาไว้นี่แหละครับนี่ บนห้าเก้าหนึ่งเก้าศูนย์แปดศูนย์ เราเน้นให้แปดหนึ่งตัวเดียวครับ เอฟ ซี เลขล่างกับสามศูนย์ศูนย์เก้า ตัวกันคือศูนย์เก้านะครับเนาะเรียนสามศูนย์ นี่คือปูเจ็ดสองนะครับเนาะ อันนี้ปูหวยโม่งครับปูหวยโม่งที่พ่อแต้มได้ไปติดตามมาโค้งสุดท้ายก็ ก็ได้มาอยู่นะครับเนาะก็กระตัวเก่านี่แหละ ครับมันก็มีเน้นๆ คือเจ็ดหนึ่ง หนึ่งหกหนึ่งเก้าห้าเจ็ดปูเน้นสองตัวนี้ครับ เอฟ ซี ที่ว่าตัวนี้เป็นตัวร่อง นะครับ นี่คือปูห้วยโมงนะครับเนาะ อันนี้คือเรียกปูเทาครับ เอฟ ซี ปูเทาฟันแม่นที่พ่อแต้มได้ไปเอา มาแล้วก็เป็นเรียกความฝันเนาะครับเนาะ ก็มีเก้าหนึ่งหนึ่งสองศูนย์หนึ่งหนึ่งล่างหกศูนย์กับเก้าศูนย์นี่ครับ ปูเท่าฟันแม่นนะครับเนาะ ครับ อันนี้เลขแม่ใบโค้งสุดท้ายพ่อแต้มบ่ได้ไปเอาครับ เอฟ ซี พ่อแต้มไปเอาแตที่แรก ครับแล้วก็ขึ้นมักอยู่เก้าศูนย์นี่นะว่าสั่น ครับเอา อันนี้เลขปูล่มไซนะครับเนาะ ปูล่มไซ เลขติดเราก็มีสามห้าแปดวิ่งสามกับห้านะครับเนาะบน หนึ่งสามหนึ่งห้าสามเจ็ดสามเก้าสี่ศูนย์หกศูนย์ห้าเก้า ปูเราเน้นหนึ่งห้าสามเก้ากับห้าเก้านะครับเนาะ ล่างนี่ครับ เอฟ ซี เลขล่างก็มีซ้ำนี่แหละครับ เอฟ ซี มึงเอานะครับเนาะมักตัวเลขกะ พิจารณาเอานะครับนี่คือปูล่มไซนะครับเนาะ อันนี้คือปูกูแก้วปูกูแก้วงวดนี้มั่นใจมากว่าสันปูวาครับ เอฟ ซี วิ่งบนล่างแปดกับศูนย์เน้นที่แปด สามศูนย์แปดศูนย์หนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปดนี่คือเลขสามตัวเพิ่นเน้นสองตัวนี้นะครับเนาะ มีศูนย์แปดหนึ่งแปดสามแปดศูนย์แปด กันเก้าแปดเก้าหนึ่งนี่คือเลขปูกูแก้ว ปูกูแก้วมั่นใจครับงวดนี้ ก็ลองเบิ่งครับ เอฟ ซี เนาะครับเตรียมไปเร็วหน่อยเนาะ เพราะมันหลายสำนักอยู่ นี่คือเลขพ่ออีครับเลขพ่ออีเลขวิ่ง เอ่องวดที่ผ่านมากับเขาเนาะครับเนาะเลขวิ่งเล่าแต่ว่าจับคู่บ่เขาครับนี่เลขพ่ออี เอ่องวดนี้ก็เลขวิ่งเล่าให้สามบน จับคู่กับสามหกกับสามแปดแค่นั้นครับ เอฟ ซี ล่าง เด่นหก ก็มีแปดหกตัวเดียวนี่คือเลขพ่ออีเนาะครับเนาะ ครับ ทั้งลาวทั้งฮานอยพอเตรียมเขียนใส่น้ำกันเบิดนี่นี่ล่ะ <laughs> ครับนี่ก็สุดยอดครับแม่ครัวปูสี่ศูนย์นี่ครับพอเตรียมได้ไปเอาอยู่โค้งสุดท้ายกับตัวเก่า นะครับเนาะปูสีเอิ้น แม่ครัวปูสี่ศูนย์นี่เราเขามาหลายงวดแล้วครับ เอฟ ซี เดี๋ยวพอเตรียมไปย่ำได้ก็ถามเลขติดเลขหยังน้ำกันนี่ล่ะ นี่ครับแล้วกวนเราให้เจ็ดกับแปดเลข วิ่งแล้วเน้นที่แปดนะครับเนาะมีศูนย์แปดแปดศูนย์ หนึ่งแปดหกแปดนี่ครับบนล่างสันนวา นี่คือ แม่ครัวปูสี่ศูนย์นะครับเนาะ ครับ วันนี้เฉพาะปูสี่ศูนย์ครับนี่ปูสี่ศูนย์โค้งสุดท้ายนี่ครับบน สามศูนย์หนึ่งสาม เน้นที่แปดศูนย์กับหนึ่งแปดว่าท่าน ปูนวาเนาะครับเนาะล่างศูนย์เจ็ดสองเจ็ด แปดเจ็ดเน้นที่สองเก้านะครับเนาะสองหนึ่งก็มี เน้นที่สองเก้าตัวเก่าก็พิจารณาเอานะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับ อันนี้เลขซ่องอาจารย์ต้นเศรษฐีครับอต้นเศรษฐี เลขซ่องนี่ครับเลขซองห้าหมื่นนี่ งวดที่ผ่านมาภายได้เบิ่งได้ติดตามพอเตรียมก็ได้เห็นเนาะครับเนาะเลขซ่องนี่เลขวิ่งแล้วนี่แม่นอยู่ครับแต่ว่าจับคู่บ่ถืองวดก่อนนั้น งวดนี้มันก็มีแปดสี่สี่แปดแค่นี้ครับเลขซ่อง อันนี้ซ่องหกหมื่น เป็นเลขล่าง เป็นเด่นหกหกกับเจ็ดเนาะครับเนาะงวดก่อนกับเขาด้วยครับงวดก่อนมันก็เน้นเก้ากับห้า แต่ว่าจับคู่ว่าเขางวดก่อนเนาะแต่ว่าเก้านี่คือมาเขาเก้าสอง ครับงวดนี้มันให้หกศูนย์ตัวเดียวครับ เอฟ ซี เลขล่าง วันนี้เลขพิชิตความรวยงวดก่อนนี่เขานะครับนี่ อาจารย์ต้นเศรษฐีนี่ เนี่ยแปดกับเจ็ดอีกแล้วบานนี่เจ็ดกับแปดแม่ครัวเนาะครับเนาะ เลขพิชิตความรวยของอาจารย์ต้นเศรษฐีเพิ่งจับคู่ก็มีศูนย์เจ็ดศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนี่ครับนี่ เลขสี่ตัวนี่ครับนี่ ครับ เลขล่าง สามแปดศูนย์แปดนี่คือเลขล่างของเพิ่นเนาะครับเนาะของอาจารย์ต้นเศรษฐีนะครับ อันนี้เลขพ่อสุดครับเลขพ่อสุดนี่เป็นเลขลายตัวลายหางครับงวดก้อนกับเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะเลขพ่อสุดวัด อยู่เล่าอยู่อำกูแก้วนะครับเนาะ ครับแต่ก่อนพอลงพอเตรียมลงหน้าปกปูพ่อกูแก้วเนาะครับเนาะไปบัดนี้ฮู้จักชื่อเพิ่นแล้ว คือพ่อสุดเพิ่นให้มานี่ครับเลขวิ่งบนศูนย์กับหนึ่ง หลักศูนย์เพิ่นเน้นให้ศูนย์ห้าตัวเดียวครับ เอฟ ซี ก็มีศูนย์สามศูนย์แปดศูนย์เก้าเนาะครับเนาะ หลักหนึ่งก็มีหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเพิ่นเน้นให้หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนี่ครับ พอสุดเนาะครับเนาะวิ่งล่างห้ากับสี่ หลักห้าก็มีห้าหนึ่งห้าสามห้าศูนย์ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า พอเราเน้นให้สามตัวนี่แหละครับห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าเก้า วันนี้หลักสี่ถามากสี่ก็มีสี่หกสี่แปดสี่เก้าท่านพอสุดละวานะครับเนาะก็เบิ่งเอาเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับบัดนี้มานี่เลขพอเรื่องถือมาแล้วสองงวดสามงวดแล้วเลยครับเลขพอเรื่องนี่เออผู้ใดได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มกันเห็นแล้วว่าเราบ่เอาบ่เอาศูนย์งวดนี้แล้วว่าบ่มักศูนย์ว่าซั่นนี่คือเลขติดเราเนาะครับเนาะจับคู่จับคู่วิ่งบนสามตัวเดียวมีเก้าสามแปดสามหกสามล่างแปดสองเจ็ดสองหกสองเน้นที่แปดสองล่องหกสองนะครับเนาะวิ่งล่างหกตัวเดียวบัดนี้เลขสามตัวพอเราให้มาห้าเก้าสามสี่แปดสามนะครับเนาะคือเลขพอเรื่องนะครับเนาะครับอันนี้เลขปูครับปูน้องหลัก ปูน้องหลักตัดตัวใดออกตัวนั้นนี่ก็ได้สายาเพิ่นเนาะครับเนาะหนึ่งกคหกห้าครับนี่หนึ่งสองสามหกเจ็ดแปดนี่มันจับคู่นี่ครับที่มันจะได้เก้าคู่แต่ว่าเพิ่นเน้นให้วิ่งบนแปดสองแปดสามแปดครับแต่ว่าก็มีหนึ่งแปดทั้งเทิงอยู่แต่เพิ่นเน้นให้สองคู่นี่เนาะครับเนาะเลขล่างครับเลขล่างเจ็ดเก้าแปดเก้าเจ็ดศูนย์แปดศูนย์ล่างวิ่งแปดนั่นว่าครับเน้นให้แปดเก้าตัวเดียวนะครับเนาะนี่คือปูน้องหลักครับก็บ่หลายปานใดดอก เอฟ ซี พอแต้มอันโค้งสุดท้ายพอแต้มบ่ได้จดมาก็มีอันนี้โอ้นี่โค้งสุดท้ายพ่อมงคลที่พ่อแต้มได้ไปเอาเนาะครับเนาะพ่อมงคลเน้นแปดหนึ่งตัวเดียวเออล่องแปดสองเจ็ดสองหกสองนี่แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งนี่ครับแต่พอเราเน้นให้แปดหนึ่งตัวเดียวเลขล่างเก้ากับศูนย์ก็มีเจ็ดเก้าสามเก้าสามศูนย์นาะครับเนาะตัวเด่นเพิ่นซุมนี้ก็ตัวร่องนะครับนี่คือพ่อมงคลนะครับเนาะอันนี้ปูปูสามแปดครับนี่ปูสามแปดนี่เลขจับคู่เพิ่นครับนี่เออนี่ครับเก้าสามเก้าสี่ศูนย์สามศูนย์สี่ตัวร่องคือศูนย์แปดเรียปูเพิ่นเน้นให้ศูนย์สามตัวเดียวนะครับเนาะนี่คือปูสามแปดได้ครับเด้อ เอฟ ซี เพิ่นว่าบนนี่ต้องคันบ่มักที่มันจับคู่ไว้นี่ครับนี่จับบ่ได้นี่ก็ได้ปูเพิ่นว่าแปดนี่มาหลักหน่วยว่าซั่นเพิ่นว่าปูเพิ่นวางสี่เนาะครับเนาะวิ่งบนแปดนี่ครับ เอฟ ซี ครับนี่คือปูสามแปดเนาะครับเนาะเตรียมไปไว้ๆจังหน่อยเนาะครับเนาะอันนี้แม่หมูครับร้านแม่หมูคกตกคกนี่ครับเอ่อวิ่งบนหกกับแปด จับคู่เจ็ดหนึ่งหก หกศูนย์หกเจ็ด แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดหกนี่ครับคือแม่หมูตกคกเนาะครับเนาะงวดก่อนเพิ่นถือมาแล้วสามงวดนะครับแม่หมูตกคกนี่นี่คือเป็นงวดที่สี่ นะครับเขางวดนี้งวดหน้าพ่อแต้มก็จะไปตามมาให้เบิ่งอีกเนาะครับเนาะ ครับ ครับเมื่อวานนี้พ่อแต้มได้ไปหาปูปูอุดรเนาะครับเนาะปูอุดรที่พ่อแต้มได้ลงคลิปไปแล้ว นี่ครับเรียกซื้อของเพิ่นเพิ่นเอาบิลซื้อของมาให้เบิ่งคือคู่งวดนะครับเนาะ งวดนี้คือเรียกซื้อของเพิ่นนี่ครับซื้อของซื้อสีท่านปู่นะซื้อสีมาทา บัตรทานั่นเพิ่นนั่นล่ะ เป็นเงินหกร้อยแปดสิบบาทครับ อันนี้เรียก เรียกนิมิตฝันเพิ่นเนาะครับเนาะหก หนึ่งสาม แต่ว่าเข้ากับกลับตัวเรียนเอาครับนี่ พอเตรียมเน้นๆเอามาเนาะครับเนาะขันเอาเขียนมาเบิดกันหลาย ครับ ก็มีแค่นี้ที่ตัวตัวนิมิตฝันเพิ่นแต่ว่าเฮาก็กลับเอาเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะมักตัวใดก็พิจารณาเอานี่คือปู่อุดรเนาะครับเนาะ บานี้ปู่ อาจารย์ปูนแตกนี่ครับ แต่ว่าเพิ่นให้เอิ้นตึงสายาเพิ่นจังซั่นเนาะครับเนาะนี่คือเลข หลักร้อยเพิ่นนะครับ เอ ซี นี่ โอ้ ปากกาก็บ่ออกไม่กี่ หลักร้อยเพิ่นมีเจ็ดมีหนึ่งมีแปดแต่เพิ่นเน้นหนึ่งกับแปดนะครับหลักร้อย หลักร้อยเนาะครับเนาะ วิ่งบน หกกับเจ็ด จับคู่ก็มีสามหกสามเจ็ดสี่หกสี่เจ็ดแค่นี้ครับนี่ ปู่เพิ่นมาเอาหลักร้อยใส่เลยเพิ่นเน้นหนึ่งกับแปดส่วนตัวเพิ่นมักเนาะครับเนาะ เพิ่นว่านี่ อยากได้เอามาใส่เลยหลักร้อยเพิ่นว่า แต่เพิ่นถือหลายครับเพิ่นถือ หลายหมื่นหลายแสนนะครับบัดนี้เลขวิ่ง ล่าง หนึ่งกับสองปูเพิ่นเน้นที่หนึ่งเนาะครับเนาะจับคู่ก็มีหนึ่งสี่หนึ่งหก แปดหนึ่งเก้าหนึ่ง นี่ครับมีแค่นี้เพิ่นเน้นให้แปดหนึ่งกับเก้าหนึ่งแค่นั้นเลขล่างนะครับเด้อ ขันสองมาเพิ่นว่าก็มีสองสี่สองห้าสองเจ็ดซ้ำนี่เพิ่นว่า นี่ครับเอา เตรียมกันไปอีกเบิดโอ้เบิดแล้วล่ะครับเบิดแล้วเบิดชะนี้แต่ว่า พอเตรียมสิมาสรุปเนาะครับเนาะเบิ่งไปหลายๆแล้วมันก็สิ จักอันใดเป็นใดเนาะครับเนาะ มันสิมี ทั้งเบิดทั้งมวลมัน เอฟ ซี ตัวนี้ครับ หลายๆอาจารย์เนี่ยส้นกันตัวนี้กับสิมี หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง นี่คือหลายกว่าหมู่เนาะครับเนาะสรุปทั้งเบิดทั้งมวลที่พ่อแต้มได้เอามาให้เบิ่ง คือเลขจะพวกนี้จะหลายกว่าหมู่ครับ เอฟ ซี นะครับ วันนี้พ่อแต้มจะมีของฝาก เลขปฏิทินครับ เอฟ ซี เลขปฏิทินเฮือนพ่อแต้มงวดก่อนมันได้ มันเขียนไว้จังซี่ครับ นี่ครับเลขปฏิทินเฮือนพ่อแต้มงวดที่ผ่านมา นี่พ่อแต้มบ่ได้เบิ่ง เลขปฏิทิน งวดนี้ครับบัดนี้ งวดที่จะถึงนี้ มันเขียนไว้จังซี่ครับ เอฟ ซี นี่ครับงวดนี้ อันนี้งวดที่ผ่านมา ปรากฏว่าเลขมันออกเก้าสองเนาะครับเนาะเลขล่าง นี่ครับ เอฟ ซี แต่เอาเขาเตรียมเบิ่งแล้วมันเป็นสี่สามศูนย์ นี่คือเลขปฏิทินเงินพอเตรียมเนาะครับเนาะ เนี่ย พอเตรียมบ่ได้เอามาให้ เอฟ ซี เบิ่ง เดี๋ยวพอเตรียมสิพาเบิ่งเนาะครับเนาะนี่ว่าพอเตรียมมัน นั่น เลขปฏิทิน เห็นบ่ครับนั่น สอง สามเก้านะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เอฟ ซี เห็นบ่ครับ เป็นสองสามเก้าบ่ คือพอเตรียมว่าบ่ ครับคือคืองวดที่ผ่านมานะครับ เอฟ ซี วันนี้งวดนี้ครับนี่ นี่ครับเห็นบ่ เป็นสี่สามศูนย์คือพ่อแต้มเบิ่งบ่ครับนี่คือจังใด มื้ออื่นนี่วันศุกร์เนาะครับเนาะเลขออกวันศุกร์นี่ขึ้นสามค่ำเดือนแปด เนี่ย ครับ สี่สามศูนย์บ่หรือจังใด เอาเบิ่งอันนี้ตรงนี้ไหมพ่อแต้มดึงมาใกล้ๆให้เบิ่งครับนี่ เห็นบ่ครับ แม่นสองสามเก้าคือพ่อแต้มบ่ ครับนี่คือเลขปฏิทินเนาะครับเนาะเงินพ่อแต้มเนาะ งวดที่ผ่านมา พ่อแต้มว่าเป็นสองสามเก้าแล้วนี่ แต่เลขมันออกล่างเก้าสองนะครับเนาะ เอาเบิ่งอีกงวดนี้ เอาเสร็จละ <laughs> นี่ครับ สี่สามศูนย์เนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับเอาเบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ เตรียมเขียนไว้อย่างซี่เนาะครับเนาะนี่ เอาแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณในไลน์ เอฟ ซี ทุกคนที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม นะครับเนาะสุดท้ายพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกองค์ทุกรูปเด้อครับเด้อบ่ว่าจะเป็น เอ่อ ครูบาอาจารย์ทั้ง ไก่ทั้งไก่เนาะครับเนาะพ่อแต้ม ขอกราบขอบพระคุณนะครับเด้อที่ได้ให้แนวทางพ่อแต้มมา ฝากมาตอน เอฟ ซี เนาะครับเนาะครับอาจารย์ได้เข้าอาจารย์ได้หลุดเดี๋ยวพ่อแต้มลังหวยออกพ่อแต้มก็สิพามาเบิ่งอีก ครับเอา สุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งติด มาติดตามพ่อแต้ม ให้มีแต่โชคแต่ลาภเนาะครับเนาะ <coughs> ถูกหวยรวยเงินกัน ครับวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกห้านี้เนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็มีแค่นี้ ขอกราบสวัสดีครับ